ช่างแต่ละท่านอยากมี pegboard แบบนี้ ตู้เก็บเครื่องมือแบบนี้ ราคาใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ ส่วนตู้ข้างๆนี่คือขายแยกนะครับ ถ้าเป็นตู้ทึบตู้ยาวแขวนอุปกรณ์แบบนี้นะฮะแค่เฉพาะแบ็ค pegboard ตัวนี้ก็ราคาอยู่หลายๆท่านนะครับเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการเก็บอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าอุปกรณ์ช่างใช่ไหมครับ แล้ววันนี้พี่ดนัยมีหนึ่ง item นะครับสำหรับช่างที่ต้องการเก็บอุปกรณ์ มีแผ่น pegboard มีตู้เก็บเครื่องมือมาแนะนำนำเสนอลูกค้านะครับนั่นก็คือแบรนด์ของ TACTIX นั่นเองแบรนด์ที่มีกระแสเกี่ยวกับกล่องเครื่องมือที่ดังมาก ๆ อยู่ณตอนนี้นะครับ แล้ววันนี้นะฮะพี่ดนัยจะพามาเยี่ยมชมว่าสินค้าพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้บ้านของลูกค้าบ้านของช่างแต่ละท่านอยากมี pegboard แบบนี้ ตู้เก็บเครื่องมือแบบนี้ ราคาใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ และมันออกแบบ DIY ด้วยตัวเองได้ด้วย เดี๋ยววันนี้พี่ดนัยพามาเยี่ยมชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากตู้นี้นะฮะเซตนี้นะครับผมก็คือตู้เก็บเครื่องมือนะฮะและก็โต๊ะเก็บเครื่องมือแบบนี้นะฮะชุดตู้บวกโต๊ะเก็บเครื่องมือหกในหนึ่งเนี่ยนะฮะราคาอยู่แค่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็จะได้เซตนี้ไปเลยนะครับผม รวมไปจนถึงตัวนี้นะฮะก็คือถ้าจะเอา pegboard เอาแค่ตัวแขวนอุปกรณ์แบบนี้นะฮะแค่เฉพาะแบ็ค pegboard ตัวนี้ก็ราคาอยู่แค่ หนึ่งพันสิบเจ็ด บาทเท่า